Stop!
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มี่จะมาอัปเดตสต็อกตัว Toyota Vios นะคะ บอกเลยว่ามีทั้งตัว เอ็น ที และตัว E เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่ารถเข้าใหม่เยอะมากๆนะคะ ตอนนี้มี่อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ บอกเลยว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม ตัวนี้ค่ะเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บอกเลยนะคะว่าภายในสวยมากๆเลย บอกเลยว่าเดิมๆทุกคันนะคะ ไม่มีการทำอะไรใดๆมาทั้งสิ้นอ่ะให้ดูตัวน็อตคร่าวๆนะคะ ว่าไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ บอกเลยว่าแต่ละคันสวยมากๆเลยนะคะ มาเรามาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที เหมือนกัน แต่ว่าราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ พี่ๆบอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นเลย มีทั้งสีเทา สีบรอนซ์เงิน สีขาวนะคะ มีหมดเลย แล้วก็มีเยอะมากๆนะคะ มาเดี๋ยว บอกเลยนะคะว่ามีทั้งไมล์หลักแสนหลักหมื่นหลักพันยังมีเลยนะคะ พี่ๆอย่างตัวไหนดีนะ อย่างตัวนี้นะตัวนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นเอง บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ มีอีกเยอะพี่ๆมีอีกเยอะมากๆ คันนู้นที่จอดอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นตรงฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้พี่เขากำลังรีวิวอยู่ตัวนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าแต่ละคันสวยๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ขนาดรถรอปรับสภาพพี่ๆยังสวยขนาดนี้เลย แล้วถ้าสมมติว่าพอพี่ๆมารับรถอย่างเงี้ย แล้วแบบทางเรานะคะมีบริการหลังการขาย แถมมีการแบบว่า จะพูดยังไงดี ก่อนพี่ๆรับรถเอาง่ายๆพี่ๆได้รถราคา มือสองไป แต่ว่าได้รถสภาพป้ายแดงมานะคะ มาเรามาถามพี่ต้ากันดีกว่า พี่ต้าคะคันนี้ตัวเป็นรุ่นอะไรคะ
โตโยต้า Vios ครับ
อะไรนะคะ
Vios หนึ่งจุดห้า E ครับ
อ๋อ คันนี้สวยไหมพี่
สวยมากครับ
คันนี้ราคาที่เท่าไหร่คะ
ราคาสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
คันนี้ปีอะไรคะ
รถปีสองพันสิบเก้าครับ
โอเคไปไปกันต่อ มาเราไปกันต่อดีกว่านะคะ เรามาที่ตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที เหมือนกันราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า แล้วบอกเลยว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเอง อ่ะให้ดูตัวกระจกนะคะ เป็นตัวเป็นกระจก ขออภัยค่ะ เป็นกระจกของ Toyota แท้นะคะ เบาะภายในก็จะประมาณนี้เลยเนาะ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าสมมติว่าแบบ จะพูดยังไงดี ถ้าสมมติว่าอ่า พี่ๆจะมารับรถทางเราใช่ไหมคะ ทางเราก็จะมีการสปาเบาะขัดสีทุกอย่างให้เลยนะคะ นี่พี่ตาเล่นไฟให้ดู ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยเนาะ มาเรามาต่อกันดีกว่าค่ะ ตัว Toyota Vios นะคะ บอกเลยว่ามีแบบเยอะมากๆพี่ๆ แล้วแบบว่ามาไวออกไวมากนะคะ เป็นรุ่นที่แบบว่ายอดฮิตเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยตัว Toyota Vios นะคะ แล้วบอกเลยว่าแต่ละคันนะคะ ขับนุ่มมาก ขับแบบสบายมากๆเลยนะคะ พี่ๆ แล้วแบบว่าไม่ต้องห่วงนะคะ พี่ๆ คนไหนที่แบบอยากจะเข้ามาจัดไฟแนนซ์สามารถเข้ามาจัดได้เลยนะคะ ไม่มีค่าบริการอะไรใดๆทั้งสิ้น เรามาที่ตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กับราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ พี่บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ มาดูภายในกันดีกว่า อ่ะกระจกของ Toyota แท้พี่ๆดูคร่าวๆเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะโทนประมาณนี้เลยสีดำเนาะ เบาะก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่ ตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่แผ่นลมยางมีครบมีอะไรให้หมดเลยเนาะ เรามาดูข้างหลังกันดีกว่า เดี๋ยวมี่พาชมข้างหลังว่า Toyota Vios มัน ข้างหลังกว้างไหม อ่ะให้ดูก่อนนะคะว่า มีโลโก้มีอะไรครบหมดเลย ภายในนะคะ พี่ๆบอกเลยว่ากว้างมากๆ ใส่ของได้เยอะมาก มาก ๆเลยแหละอ่ะสำหรับมี่มี่ว่าใส่ของได้เยอะ มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ พี่ๆเรียกว่า อ่าตัวนี้นะคะเรียกว่า อ่าซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่นะคะ บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่สีนี้แปลว่ารถทำมาแน่นอนค่ะ หรือสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตวนไปเปิด ด้านท้ายอีกทีหนึ่ง อยากให้พี่ๆดูคลิปไปด้วยได้ความรู้ไปด้วย แต่ถ้ามีพูดผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ สามารถติชมกันได้เลย แล้วมี่จะนำไปปรับนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆดูคลิปได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ดูคลิปได้อย่างมีอรรถรสนะคะ มา อ่ะอย่างข้างในนะคะ พี่ๆอ่ะ ข้างในตัวนี้นะคะ สามารถดูได้เลย ถ้าสมมติโดนชนมาอ่ะตัวเนี้ยตัวที่ซีลข้างในตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นสีเดิม แต่ว่าข้างในตัวนี้ที่ซีลอ่ะ อาจจะไม่ใช่สีเดิม เพราะอย่างล่าสุดนี่เจอลูกค้ามาหนึ่งคน ก็คือจะเอามา turn รถนะคะ จะมา turn รถเป็นอีกรุ่นหนึ่ง แต่ว่าตัวข้างใต้ที่มี่ให้พี่ดูเมื่อกี้ค่ะ ไม่ใช่สีนี้ แต่ตัวข้างบนนะคะเป็นสีซีลทางมะพร้าวเปลือกไข่เหมือนเดิม แต่ว่า พอดูภายในข้างล่างอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าไม่ใช่สีเปลือกไข่กลายเป็นสีเทาอะไรประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่ละคันสวยมากๆไปเราไปดูคันริมสุดกันเลยดีกว่า คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ที่เหมือนกันราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่น แปดหมื่นแปดพัน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ แล้วบอกเลยว่าภายในก็สวยไม่แพ้กันนะคะ คันนี้เป็นเบาะอ๋อ เป็นเบาะกำมะหยี่ คันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ บอกเลยว่าเดิมๆแท้นะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะพี่ๆ ทางเพชรยนต์นะคะ ไม่เคยรับรถโดนชนหรือรับรถจมน้ำมานะคะ ถ้ามีสามารถ แจ้งมาได้เลยรับซื้อคืนนะคะ แล้วก็ทางเพชรยนต์นะคะ รับรถ turn ด้วยนะพี่ๆอย่างอ่ะสมมติว่าพี่ๆเอาวีออสมา turn อย่างเงี้ย อยากได้ตัว อ่าโตโยต้าเอทีฟอย่างเงี้ย สามารถเอามา turn ได้ประ ประเมินราคาไวภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนที่พี่นันกำลังถ่ายดีกว่า ให้ดูตัวเครื่องไหนๆพี่นันก็เปิดฝากระโปรงและขอ อาศัยพี่ๆดูเรื่องฝากระโปรงนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว Toyota Vios Entry เหมือนกันคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะรถเข้าใหม่ของ Toyota Vios เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะว่าอ่ะถ้าสมมติว่าติดเครดิตนู่นนี่นั่น ถ้าสมมติว่ายอดมันดีทุกอย่าง <coughs> ขออภัยค่ะ ทุกอย่างดีหมด มีดันให้เต็มที่ค่ะพี่ๆแล้วบอกเลยว่าพร้อมให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยนะคะ เรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงค่ะทางมี่จัดการให้หมดนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถเข้ามาปรึกษาไฟแนนซ์ได้ฟรีเลยนะคะ อย่างคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดคันนี้สีสวยมากค่ะพี่ๆสีหายากด้วยนะ อ่ามี่ให้ดูสีใกล้ๆ บอกเลยนะคะว่าสีสวยมากๆแล้วรถไม่ได้เป็นรอยไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ บอกเลยว่าใหม่ๆแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรุ่น Toyota Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดคันนี้นะคะ พี่ๆจะได้ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะแปดกไก่รอเรือสามสามสี่หนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้นะคะเป็นเบาะหนัง อ่าเดี๋ยวมีให้ดูภายในอ่ะให้ดูตัวกระจกก่อนตัวกระจกเอ่อเป็นของโตโยต้าแท้นะคะ ตัวกระจกข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย ตัวข้างในนะคะ บอกเลยว่าออกแบบหรูหรามากๆ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับโทนแบบเหมือนออกชมพูชมพู pink gold หน่อยอะไรประมาณนี้ ตัวเบาะนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะมีลวดลายที่เบาะประมาณนี้นะคะ แต่เบาะสวยนะ นิ่มด้วย ตอนนี้นะคะมี่ก็เข้ามานั่งในรถแล้วเนาะก็จะบอกว่า เบาะนะคะ นั่งสบายมากๆ แล้วก็รองรับสรีระได้ดีกระชับมากนะคะ ตัวนี้มีหน้าจออะไรให้เรียบร้อยตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ขั้นบันไดเนาะตัวช่องใส่เอกสารมีให้ครบหมดนะคะ แล้วก็มีตัวเอ่อที่วางแก้วอะไรให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวว่างจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยที่ใส่ของอะไรให้เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าตัวเบาะนั่งสบายมากๆนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ มีตัวปุ่มปรับเพิ่มเสียงอะไรให้เรียบร้อยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านเนาะพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถทักรายละเอียดมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะ โอเคเรามาต่อกันนะคะ ขออภัยเมื่อกี้คลิปมันตัดไป พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจตัวตุ้นรุ่นตัวตุ้น <laughs> ตัวรุ่น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ สามารถทักมาได้เลยเพราะว่าคันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เองนะคะ พี่ๆเร่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง แล้วก็คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า แล้วบอกเลยว่าสีรถสวยมากๆเลยนะคะ เอาง่ายๆพี่ๆอ่ะมีให้ดูในสต็อก Vios คร่าวๆเลยนะคะว่า มีสีไหน มีมีสีนี้ไหม มีสีนี้คันเดียวค่ะพี่ๆบอกเลยว่าเหลือคันเดียวแล้ว เหลือคันเดียวแล้วนะคะ พี่ๆแล้วบอกเลยว่าคันนี้สีสวยมากๆค่ะ แล้วหายากมากๆ มีไฟตัดหมอกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าออกแบบสไตล์มาสวยมากๆนะคะสำหรับรุ่น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ เดี๋ยวมี่พาดูรอบๆรถก่อนนะคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลย บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ทะเบียน แปดกไก่รอเรือ สามสามสี่หนึ่ง นะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที คันนี้ไมล์สี่หมื่นเจ็ดพัน เนาะอย่างที่มี่บอกพี่ๆไปคร่าวๆนะคะ อย่างคันนี้นะคะพี่ต้าก็กำลังรีวิวเลยนี่พี่ต้าอยู่ในรถนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะนี่ ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติไหมคะ ไฟเลี้ยวเนาะใช้ได้ปกตินะคะ ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี คันนี้นะคะ สามารถทักมาได้เลยค่ะ พี่ๆจะได้ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะหกกไก่นอนเนนเก้าเจ็ดหนึ่งสองอะไรอะไรนะคะ อ๋อ ถ้าสนใจพี่ต้าก็ติดต่อมาได้ แต่ว่าก็ต้องผ่านน้องมี่ก่อนเนาะพี่ มาเดี๋ยวมี่พาดูเรื่อยๆนะคะ บอกเลยว่าสต็อกเยอะมากๆนะคะ ที่เข้าใหม่ก็เดี๋ยวว่างๆแล้วเดี๋ยวมี่จะพาไปดูอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ทางโซนด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าแต่ละคันเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่ารถเข้าใหม่ที่รอปรับสภาพคือแบบเยอะมากๆนะพี่ๆแล้วแต่ละคันคือสวยมากๆเลย คันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที สามสี่เก้า ปี สองพันสิบเก้า มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เท่านั้นเองค่ะพี่ๆแล้วพี่ๆก็จะได้เลขทะเบียนแบบนี้ไปเลยกไก่เก้ากไก่ผอพึ่ง แปดสองหนึ่งศูนย์ <coughs> กรุงเทพมหานครนะคะ ขออภัยด้วย <coughs> ช่วงนี้ฝนตกบ่อย อากาศเปลี่ยนบ่อยพี่ๆก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดนะที่สนใจตัว Toyota Vios ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Mid รุ่น E รุ่น เอ็น ที นะคะ สามารถทักมี่มาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วย แล้วก็พี่ๆท่านใดนะคะที่อยากลองเข้ามาปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ทักมี่มาก่อนได้เลย เดี๋ยวมี่จะเป็นคนดูแลพี่ๆทุกๆท่านเองนะคะ บอกเลยว่ารอบนี้ รถเข้าใหม่เยอะมากๆ มี่เลยอยากมาอัปเดตสต็อกให้พี่ๆดูนะคะ โอเค งั้นมี่ขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย